ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังพบกับบอย ที เอช Gipser นะครับอ่าวันนี้เราก็จะมาเล่นกับ BTHCreeXar นะครับอ่านี่ครับคนนี้เลยครับ ก็วันนี้ผมก็กลับมาเล่น Hunger Game กันอีกครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวอร์ชันตัวเต็มมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปโหลดในคลิปที่แล้วของผมด้วยนะครับ โอเค ก็วันนี้เราก็จะมาเล่น Hunger Game เป็นเซิร์ฟแรกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวบอกพีก่อนนะครับ อ่า ตัวแรกเลย เอาอะไรเนี่ย โอเคก็เมื่อกี้คุณมาร์คซีเฮดก็มาด้วยนะครับ ก็แต่ตอนนี้เขาก็ออกไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผม ถามเขาก่อนว่าพิมพ์ไทยเป็นเปล่า โอเค พิมพ์เป็น โอเค ก็วันนี้ผมก็มากันสองคนนะครับ เมื่อกี้มาหลายคนอยู่นะ มาสามคนเองเมื่อกี้ ตอนนี้ก็มาแค่สองละ ก็ ก็ เวลาผมจะเล่นนะครับ ก็จะให้คนอื่นตามผมมาด้วย แบบป้องกันนะครับ ป้องกันตัวไว้ โอเค ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่นะครับ อ่า ก็เสียดายมากเลยครับ คุณมาร์คซีเฮดเขาก็มาด้วย เมื่อกี้ แต่มัน fail ครับ เมื่อกี้ผมวาดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ มัน fail ครับ fail หน้าหนานมาก พอเซิร์ฟนี้ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยชินอะไรอย่างนี้ครับ โอเคอยู่ไหนละ พี่มานี่ มา เราจะพาไปที่ลับๆกัน โอเคปะตามมา ลับๆก็คือแบบ ซ่อนคนอื่นนะครับ ไม่ใช่คิดลึกนะครับ อย่าไปคิดลึก เดี๋ยวพาโหนให้ไม่ต้องห่วง เพราะว่าแถวนี้มันมีของอยู่ บางที่มีของครับ ของลึกลับ ตอน พี่ของผมนะครับ ในการเล่นเซิร์ฟนี้ครับ ก็คือหนีคนอื่นให้ได้ก่อนนะครับ เอาของแล้วก็หนีให้ได้ ให้ไกลที่สุดนะครับ โอเคหนีคนก่อนนะครับ เฮ้ยพีพีพี โอเค ผมไปค่ายนั่นก่อนครับ หนีไปแล้วครับ โอเคอุ้ยพีพี เอือ โอ้ยเล่นไม่ค่อยเก่งเลย อ่าเอาไหมครับเอาไหม เฟลครับเฟล พีเข้าไปละ ที่ผมยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับการเล่นก็เอาใหม่ครับ โอเคเดี๋ยวขอตัดคลิปเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับโอเค อ่าก็มาดูพีนะครับ เมื่อกี้อือหือมัน การต่อสู้ของผมยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้เล่นมานานครับต่อสู้ครับผมเล่นแต่สร้างครับกับเกมเศรษฐีนี่แหละเล่นสองอย่างก็เลยไม่ค่อยได้เล่นพวกแนวต่อสู้อย่างนี้ครับ ถ้าอ่อนแอหรืออะไรเงี้ย ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมานานแล้วต่อสู้ก่อนผมถนัดมากเลย อ่าพีครับพี ก็ตัวจริงเสียงจริงนะครับไม่ได้ตัวปลอมแสดงอะไรอย่างนี้หรอกครับ โอเคเดี๋ยวก็ใกล้หมด ก็ใกล้จะหมดเวลานี้นะครับ จะได้เล่นสักทีนะครับโอเคเดี๋ยวขอตัดคลิปเลยดีกว่า ใกล้เล่นแล้วครับใกล้เล่นแล้วครับ อือหือดูของ โอเคหนีก่อนแล้วพี่หนีมาหนีมาหนีมา โอเคเจอกล่องละ โอเคเครื่องผมบักนะครับ อุ้ยใครตีว่ามองไม่เห็น อืม แหลกครับเมื่อกี้แหลกไม่รู้เลยใครตี โอเคก็ขอจบคลิปเลยดีกว่านะครับ รอบนี้มันงงๆนะครับ ผมว่ามันก็ยังจะมีบั๊กอยู่นะครับ ในเวอร์ชันนี้ผมไม่รู้นะบางคนเป็นหรือเปล่าแต่ผมเป็นนะครับ บั๊กนะครับ แบบเมื่อกี้เออ โอเคก็ขอจบคลิปเลยดีกว่าครับ ก็วันนี้แพ้สองรอบนะครับ ซึ่งไม่รู้ทำไมนะครับ โอเคก็จบคลิปเลยดีกว่า สวัสดี